สวัสดีครับผมท่านผู้ชมพบพ้อกับหนุ่มมาร์ค Channel ครับ วันนี้มาพ้อกันอยู่ บ่อหนูเนาะท่านผู้ชมโอ้หันหน้าใส่แดดเหลื่อมตาคักเลย <laughs> นะครับ มื้อนี้จะพามาเบิ่งหนูบ่วงครับท่านผู้ชมหนูบ่วงเราเอามาใส่บ่อขุนที่เฮ็ดไว้สำหรับ เพาะพันธุ์ของผมเองนะครับบัดนี้ มันว่างหลายนะครับ ก็ถือว่าใส่ได้หลายดอกครับสำหรับบ่อนี้นะครับ โอ้ หนูนานี่มันมีกลิ่นแฮงอีหลีเนาะ <laughs> อ๋อขมคอเลย กลิ่นนี่มันแตกต่างกับหนูที่เฮาเลี้ยงคักเด้ท่านผู้ชม กลิ่นมันแฮงอีหลีนะครับ อ่ะ เราก็ไปชมกันเลยนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับสำหรับบ่อนี้นะครับอ่ะ เอานี่ครับผมบ่อนะครับ นี่ครับผม เพิ่งเอาเฟียงมาใส่นะครับท่านผู้ชมเพิ่นเอาเฟียงมาใส่เลยเด้ เฟียงนี่บ่แม่นเฟียงซื่อๆนะมันเป็นฮวงข้าวนะครับฮวงข้าวอยู่ ข้างกันแท้นะที่ว่ารถเกี่ยวเกี่ยวบ่ได้นะครับ ก็เลยเอามาใส่ไว้ ยังกินข้าวนะครับ หนูบ่อนี่หนูนาถือว่ากินแฮงครับ แต่ว่าหนูนาแบบว่า หน้าแท้เด้ห่างได้นะครับ ครับผม มีบ่นำหมู่นี้ ว่าสิลงไปก็จักจั่งใดมันเหม็นแฮง มันเหม็นดอกมันขิว มันอับกำลังเปิดบางหันมันอับนะครับ คาดว่าสิอยู่ในหันล่ะนะครับนะเห็นอยู่เห็นอยู่ นะครับ ถ้าเอิ้นแบบหนูที่เราเลี้ยงเองเขาก็เอิ้นว่าบ่อรวมนะครับ มันบ่อใหญ่ๆจั่งซี้ เพิ่นรุดอยู่พู้นโอ๊ย ขิว มันบ่ชินกับกลิ่นแหมท่านผู้ชม อยู่ในหั้นนะครับ นะ พู้นน่ะ หลายอยู่เด้ท่านผู้ชมหลายอยู่เด้พู้นน่ะโอ้ว่าแต่น้อยๆ อันนี้พ่อของบ่อของพ่อผมเพิ่นใส่มา พู้นน่ะอยู่ใหญ่ๆอยู่พี่น้อง ใส่มา เพิ่นหางบ่วงมาได้ไหม นี่ล่ะไว้แต่ ทำเมนูปีใหม่แหละ เดี๋ยวผมเคี่ยวให้เบิ่ง ว่ามันมีหลายบ่ ในนี่ก็มีเด้เพิ่นน่ะ หลายอยู่เด้ท่านผู้ชม หลายอยู่ ดูในเฟี้ยงนะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ <laughs> เป็นหนูนานะครับหนูนาแท้เลย แต่บ่แม่นหนูพุกใหญ่ดอกมื้อนี้ เป็นหนูพุกน้อย <laughs> บ่แม่นหนูพุกใหญ่ก็หนูพุกน้อยตั่วเนาะ ส่วนระบบน้ำครับก็นี่ผมที่ผมได้เฮ็ดบ่อไว้แล้ว เฮ็ดติดตั้งเรียบร้อยสำหรับบ่อนี้ครับให้น้ำเขาก็มากินน้ำอยู่ดอกนะครับ เพราะว่า เอามา ใส่มามันก็ได้ มื้อต่อมื้อนะครับมันก็ได้หลายขึ้นเรื่อยๆก็บ่ทันได้เฮ็ดก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ก่อนนะมาขุนไว้ขุนให้มันใหญ่กว่าเก่าจักหน่อยนะครับ ขุนใส่เลี้ยงไว้มันฮอดปีใหม่นะท่านผู้ชมนี่สำหรับพวกนี้ มันก็มีกัดกันแน่เป็นบางโตนะครับ ก็ถือว่าหลายดอกแนวมันขาวๆอยู่นี่มัน10กว่าเกือบ20ได้อยู่ดอก สำหรับบ่อนี้นะครับ เนี่ย เปิดออกก็มีเลย ดูดเฟี้ยงครับมันดูดเฟี้ยงในนี่แหละ พวกน่ะโอ้โดดใส่ โดดใส่เลยวะ ปิดไว้ซะ กระป๋องกับแป้งเก่าให้เจ็บอันใส่นี่ไว้บ่ได้เอาออก ใส่เลยเอาปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ นะครับนี่แหละถือว่า ดีอยู่ถ้าท่านใด อยากเฮ็ดเป็นหนู เป็นบ่อรวมก็สามารถเฮ็ดแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าบ่อนี้ก็เคยเลี้ยงเป็นเหมือนบ่อรวมแล้วก็เป็นห้องแถวเนาะท่านผู้ชมมีคลิปอยู่สำหรับบ่อนี้ผมได้เฮ็ด แล้วก็ถือว่า ประสบความสำเร็จบ่ที่สำหรับ เทคนิคแบบนี้นะครับ ผมว่ามันก็บ่ปานใดดอกนะครับมันก็บ่ปานใด มันก็บ่ปานใดดอกแต่ว่ามันก็ดีดอกถ้ามันสำเร็จนี่คือว่าเราเอาตัวเมียลง จัก10ตัวจั่งซี้ตัวผู้ลงจัก3ตัวจั่งซี้ ตัวผู้นี่ก็ต้องเป็นตัวผู้เลี้ยงนำกันเลยครับท่านผู้ชม ถ้าเอาตัวผู้ แต่ละบ่อมาใส่กันนี่กัดกันเลยนะครับ เราก็เอาตัวผู้ลงก่อนครับแล้วก็จั่งเอาตัวเมียลงเนาะสเต็ป อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งหนูบัดนี้หนูขุนของผมนะครับ บ่เป็นหนูบ่วงเลย <laughs> หนูขุนนะครับนี่ครับผม หมูที่ว่าซื้อมาแหละหมูซื้อมา เดือนหนึ่งแหละนะครับถือว่าใหญ่แล้วครับใหญ่แล้วขุนได้ผ่านแล้วนะครับผ่านแล้ว อันนี้เป็นรุ่นหมู่เดียวกันกับหมู่นี่แหละมันแต่ว่ามันบ่อนี่เป็นตัวเมียครับผมได้คัดไว้แล้ว ที่ว่าสิเฮ็ดคลิปนั่นล่ะเดี๋ยวรออีกจักหน่อยก่อนนะครับรออีกจักหน่อย เดี๋ยวผมสิ มาบอกเทคนิคที่ผมใส่อยู่นะครับ ใส่อยู่ มื้อสองมื้อมานี่ก็มีหนูคลอดลูกแล้วนะครับมีหนูคลอดลูกแล้วนะครับในนี่ก็ถือว่า เป็น ทำเวลาได้ดีนะครับในการผสมแล้วก็คลอดนะครับถือว่าทำเวลาได้ดีนะครับ ผมสิบ่ถ่ายทางพี่ให้เบิ่งดอกก็มาเบิ่งแต่หมู่ทางนี้แหละนะครับ ผมได้ลงไปจับเบิ่งเป็นบางโตนะครับ มันหนักอยู่ประมาณ4 ขีด 5 ขีดนะครับหมู่นี้ก็ถือว่าไซส์นี่แหละที่ผมต้องการประมาณ4 ขีด 5 ขีดนะครับ 4 5 ขีด 6 ขีดแล้วนะครับท่านผู้ชม มันสิขายง่ายนะครับ ผมปีใหม่นี้ผมสิเฮ็ดเป็นโตเด้ บ่แม่นว่าขายเป็นกิโลเลยขายเป็นโตเฮ็ดชำแหละพร้อมแพ็คถุงอย่างดีซีลให้พร้อมนะครับ เฮ็ดเป็นโตขายราคาโตครับ ราคาหัวเลย <laughs> นะครับ แต่ว่าถ้าราคาหัวนี่ผมก็สิ เพราะว่ามันบ้านผมมันบ้านใหญ่เนาะท่านผู้ชมมันก็ผมก็สิ ให้ผู้ละน้อยไปเพราะหนูมันน้อย <laughs> กินผู้ละน้อยไปนะครับ หนูมันบ่หลายนะครับ ถ้าหนูหลายก็สิ อยากได้ตัวใดเอาไปเลยนะครับนะ แต่ว่าอยากหนูอยู่นี่อยากให้ ได้กินทุกคนนะครับ แต่ว่ามันบ่พอกันดอกเบิ่งแล้ว แต่ว่าหมู่นี้ก็รองรับถ้า ผู้ใดอยากก็หมู่นี้ก็ได้นะครับ หนูนาแท้เลยเนาะท่านผู้ชม นี่แหละเบิ่งคร่าวๆสำหรับบ่อก่ออิฐนะครับบ่อทองแถวบ่อแถวนะครับท่านผู้ชม บ่อขุนทางนี้นี่เฮ็ดเป็นบ่อขุนหมดเลย นะครับ ข้างหลังนี่ถ้า อยู่ดีกินดีจักหน่อยก็สิ นี่แหละเสียวโบกมาลง ทางหลังนี่ เสียวโบกมาลงเลยเสาก่ออิฐแล้ว เอาโบกมาลง นะครับ นี่แหละ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับท่านใด ชมวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์ช่องมาร์คนำนะครับ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนำเพื่อที่ได้พอคลิป ใหม่ๆของหนุ่มมาร์คเขาลงนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้หนุ่มมาร์คขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับผม